ขอขอบคุณพี่หนิงนะคะ ซึ่งพี่หนิงเป็นลูกค้าสมาชิกเราอยู่แล้ว ตัดแว่นไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วค่ะ วันนี้กลับมาด้วยอาการมองไกลไม่ชัด มองใกล้ๆต้องถอดแว่น ซึ่งยากต่อการใช้ชีวิตประจำวัน โดยปกติพี่หนิงจะใช้ ระยะใกล้เกี่ยวกับมือถือมากกว่า ซึ่งต้องถอดแว่นเข้าออกไม่สะดวกเลยค่ะ และทำให้รำคาญมากๆ วันนี้พี่หนิงได้มีโอกาสมาวัดสายตา ที่ร้านจึงทำการตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ที่ละเอียดและแม่นยำสูง เพื่อการใช้งานจริงของลูกค้าค่ะ ทำการตรวจวัดสายตาให้พี่หนิงอย่างละเอียดแล้ว ผลปรากฏว่าพี่หนิงมีภาวะมองไกลเป็นสายตาสั้น แล้วก็มองใกล้เป็นยาวตามวัย ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่มีอายุ สี่สิบ ขึ้นไป ทางร้านจึงได้แนะนำเลนส์ที่ตรงจุดก็คือ Progressive Lens รุ่น Varilux Comfort Max Transition ปรับเปลี่ยนสีอัตโนมัติ ใส่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ปรับสายตาได้ง่าย ซึ่งเหมาะกับการใช้งานจริงค่ะ